เป็นไร
อืม
มึงเป็นไรเนี่ยไอ้แก แล้วพี่จะเดินไปเดินมาเพื่อ แล้วพี่อมน้ำเย็นอยู่นะ หืม พี่
อืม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 
ว่าอะไรน่ะ พี่พูดว่าอะไรอ่ะ เน็ตไม่ค่อยดีว่ะ
กูบอกว่ากูอมน้ำเย็นอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นเสียงอะไรเองพี่แม่งเสียงอย่างเบาอะ
ผมปรับ
แบบเบาสัส
ลองออมหนวดดำไหมล่ะ
ๆไหวอะ
ไปวัยรุ่นดวงดีอ่ะ
เอ๊ะ
เน็ตในคอมมันไม่ค่อยดี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสียงกูในไลฟ์ มึงร้องเร็ว ร้องเหี้ย
<laughs>
เป็นใบ้เหรอ
วันนี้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  ลองออมหนวดดำ
นี่ก็ขำไอ้ แป๊บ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 
มึงทำตอนไลฟ์เองอ่ะ ผมไม่ผิดพี่ทำเองพี่ทำตัวเอง
ฮะ
ผมไม่ผิด ผมไม่ผิดนะพี่ผมผิดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูไลฟ์มึงอยู่คนเดียวเขาจะเป็นคนที่ดู ทุกไลฟ์ พี่จะไปตามไล่ดูให้หมดเลยนี่ไงกูแฟนพันธุ์แท้ของจริงมาละ
เอ็ดโด
แฟนพันธุ์แท้ช่องโมค่าอะไรเงี้ย จอมันบูอ่ะ
เอ็ดโดนี่กูต้องดีใจใช่ไหมเนี่ย
ใช่คนดีใจนะที่มี FC แล้วหล่อแบบพี่
โอ้โหหล่อๆเลยนะโคตรหลงตัวเองอะไรเนี่ย
ใช่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมมันเกลือจัง
เฮ้ยมึงได้ลอยมัดแตงเลยนะเว้ย เฮ้ยกด E X เหรอ
ไม่ได้กด
เอ้า ไอ้เหี้ยกูไม่กดผิดกูกด E X
กดทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอ้าแล้วเมื่อกี้ใครเป็นคนสร้างห้องอ๋อกดเออ เราจบแล้วนะ
กดทำไมอ่ะ
กดผิด
กดเพื่ออะไร
มันตอนแรกคิดว่าเล่น มันตอนแรกคิดว่าเล่นอยู่ในโหมดInfinity ไง
เพื่อ
ลืมกูลืม เลือดจะไหลแล้วนะ อย่าชวนคุยเลย
รอให้มัน รอให้บ้านแตกเถอะ
เออ
เฮ้ยแชทมันขึ้นจอด้วยว่าเฮ้ยขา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 ย
นะ ใครอ่ะใคร
ขายทิ้งขายทิ้ง
เน็ตไม่ค่อยดีนะครับเป็นจะหมุนหน่อยๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ก็มันหมุนหน้าเน็ตอะ
สวัสดี สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับ
อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอะอะไรอะบทพี่โบทบ่นอีกอะ
อะไรนะ
นะครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โบ๊ท แล้วพี่จะมาเมนกับผมทำไมทั้งนั้นที่พี่ก็คุยกับผมอยู่
เอาก็เป็น FC ไง
FC ตัวยงไว้งั้น
เออ FC ตัว น้อยๆคนนี้
โอ้โหน้อยมากมั้งไอ้เป็ด
ไอ้สัส มันก็อะไรวะ แล้วเมื่อไหร่จะจบเนี่ย กดผิดอ่ะหรือว่าจะออกเกมเลย อะ
ต้องออกหรอมึงจะออกทำไมล่ะ
ตั้งแต่ก็เคยสัตว์
เออแตกๆไปเถอะ
อยากให้แตกได้ไอ้สาหร่าย
เฮ้ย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 
อะไรของมึง อะไรของมึงออกแนว18+นะ หรือมีแค่กูคนเดียวที่คิด
ใช่มีแค่พี่คนเดียวที่คิดผมไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น พี่คิดเองเออเอง
ก็แค่ต้องการให้ใครมาขอ
คอยช่วยดูแลความ
ร้องถูกไหมเมื่อกี้
เฮ้ยได้เจนอสได้เจนอส
เอ้ยได้อะไรนะ มันชื่ออะไรม
เจนอสเจนอสได้เจนอสได้เจนอส
ันชื่ออะไรนะไอตัวเนี้ย ที่ลืมไปแล้วอ่ะ
ไอ เอมิเลีย
ไปเรีย
แตกแน่นอนครับแตกแน่นอน แตกแน่นอนมันแตกแน่นอน
ฉันคิดถึงเธอจริงๆหลับตาลงไปคิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอด
โอ้อย่างเกลือเลยเว้ย
เอาอะไร เอ้ยแต่มีตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย เออแพ้ไอสัตว์ replay ไป
replay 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 ไป replay ไป
replay replay replay
replay ไป
return ได้ปะ
เพื่อ return เพื่ออะไร
เฮ้ยกูย้อนกลับมารู้ช็อตที่กูพูดในไลฟ์มึงอ่ะ เออ เหมือนใบไอ้สัตว์
จะดูซ้ำไปซ้ำมาทำไมอ่ะ เน็ต
เหมือนใบเลย
ในคอมกูยิ่งไม่ดีอยู่
เหมือนใบ น่าจะไลฟ์มึงอ่ะโคตรสะดุดอ่ะ
มันสะดุดมากกูเกลียดตรงนี้แหละอยากรอเน็ตดีมา stream จังเลยแต่วันนี้มันพฤหัสไง
สะดุดสัสๆเดี๋ยวลองรีใหม่ดิ
มันรีไม่ได้มันเกี่ยวกับเน็ตผม
ไม่มีใครมาดูเลยว่ะเยอะเศร้าอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เศร้าแทนน้องชายผม เศร้าแทนน้องชายผมเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็ทำตามสัญญา
ไอ้น้องรักของพี่ ดูกูได้ตัวเหี้ยเลยเนี่ยท้อไหม
ได้แต่กีกี้ได้ไอ้พวกกุ้ยอ่ะ
กูได้นารุโตะ3 ดาว damage 10ไอ้เหี้ยตดยังแรงกว่าไอ้สัส
กูได้กุ้ย
ได้ไม่ต่างกันอ่ะ <laughs> กูแล้วตัวกูยังเอ๋อไอ้เหี้ย
ไม่ตัวกูมันกุ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้แต่กูเล่นกูก็ลื่นนะมันสะดุดที่เน็ตนั่นแหละ
ใช่แต่อะไรมึงอ่ะคือมันสะดุดไปเลยคือ
มันกระตุกมาก1 เฟรมยังไม่ถึงอะ
เอาง่ายคือแม่งค้างอ่ะไอ้สัตว์
ตอนนี้มันยืนค้างแล้วเนี่ยมันยืนเอ่อแล้วอะไรอะ
เออใช่ไงมันยืนเอ๋อไปแล้วไอ้เหี้ยดิอันนี้มึงอ่ะ
แต่ตอนช็อตพี่โบ๊ทกินน้ำอะไม่เอ่อนะ
ไม่ อย่าพูดถึงอันนั้นดิ ขอละขอตัวแปลกๆหน่อย
เอ้ยอย่าเปิดสคริปต์ auto ดี
บุ๊ก
เพื่ออะไรอ่ะ
อ้าว ก็ดีนะเว้ย ดีแล้ว damage แรงกว่ามึงอีกอ่ะ
อะไรอ่ะ
แช่แข็งได้ด้วย
อะไรอ่ะบุ๊กไก่กา นี่กู damage แรงกว่าอีก อะไรวะเนี่ยวันนี้มันวันอะไรวะ
April Fool Day
บ้านมึงไงพี่วูเดียมแบบตั้งหลายวันแล้วครับอะไรเนี่ย
อาชีพมาทำไมวะ เสียกำมะลอ
เฮ้ยของดีแล้วของดีแล้วของดีไอ้เหี้ยละ
อิโนสุเกะเฮ้ยใช้ อิโนสุเกะดีกว่า
เจอหมัดรัวกู โอ้
นี่จะปา
หมัดรัวหมัดรัวหมัดรัวโอ้เล่าเล่าเล่า
นสัตว์ป่าไอ้เหี้ย
ลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจแล้วเราก็ปิดไลฟ์ซะนะ
ยังโหดเปล่าวะเฮ้ยทำไมเน็ตมันดูแปลกๆวะ
ในกูเนี่ยแหละ
เน็ตกูเนี่ยมันดูแบบยังไงไม่รู้อะ
ก็เราแถวบ้านเดียวกันอะ
เออมัน
โอลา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 
เชี่ยกู รำคาญเน็ตตัวเองอะแม่ง เฮ้ยได้ไอ้ก้อนเมฆของไอ้ตัวนั้นอะชื่ออะไรนะ
ของบิ๊กมัม
บิ๊กมัมบิ๊กมัม
เอ้ยมันก็ดีนะตีดอกละพันเลยไปเอามามันตี3 วิด้วย
ไม่ใช่ละอิโนสุเกะนะ
ไม่ดีอินุยาชะ มาช่วยตีดิเร็วๆไอ้ก้อนเมฆ
เฮ้ย คิริตูดคิริตูดเอาคิริตูดอะไรอย่างเงี้ย ไอ้มาเดี๋ยว
เร็วๆสตาร์เบอร์จะตีมึงอะ
สตาร์เบิร์กตีมสตาร์เบิร์กตีม
ตูม
สตาร์เบิร์กตีมสตาร์เบิร์กตีมสตาร์เบิร์กตีม
เฮ้ยได้ตัวดีแล้วได้ตัวดีแล้ว
สตาร์เบิร์กตีมสตาร์เบิร์กตีม เนี่ยตัวพี่แบกจัด
ไม่แบกอะไอ้ไก่
สตาร์เบิร์กตีเฮ้ยไหวไหมเนี่ย
ไว้หน้า
คือมันต้องไหวใช่ปะ
มันต้องไหว ไม่มีตัว7 ดาว6 ดาวให้เลยเหรอวะเอายามี6 ดาวมาให้ก็ได้เนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
กูแตกกูแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายแล้วหายแล้วเฮ้ย
มันไม่แตกไม่แตกไม่แตก
มีกระสามีกระสาว่ะ ไม่อะตัวผม
แต่บอสไอ้ห่าเนี่ยพี่มึงมาตีบอสก่อนพี่
มีบอสอีกเหรอ
มึงสคริปต์อ่ะ กูว่าแตกเนี่ยเฮ้ยเจนอต เจนอตก็เจนอตตัวกระโปงกระโปง
ที่ตูดกากมากอะ
อะไรเนี่ยทำไมเราได้อย่างเงี้ยจากใจคนลง100 รอบเนี่ยนะ
มาแล้วตกมาแล้วน้องไอเนี่ยมันจะมาแบกเรา มีกระซามีกระซามีกระซาไอ้เหี้ยมีกระซา มีกระซาเอ้ยมันต้องไหวต้องไหวดิ
สุดสุดตีสุดสุดตีสุด
มันต้องไหว อ้าวไอ้เหี้ยเราเฉยเลยไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วทำไงไก่นี่เดี๋ยวผมตีเองก็ได้ไปตาย
เอ็งอัพเหรอ
ช่วยตีให้หาไอ้หมอนี่ก่อน
เฮ้ยได้ตัวปั๊มเงิน
ช่วยตีไอ้หมอนี่เร็ว
เอ็กซ์นอ
ช่วยตีไอ้หมอนี่แล้วพี่
เอ้ยมึงมาตีดิน้องไอ้เหี้ยมึงมาตี
เอ้าโทษ I'm so sorry
ไหวไหมเนี่ย
sorry me sorry sorry bro แตก
ตัวแตก
เฮ้ยแต่สุดพี่ตีแรงนะ3 วิเลยนะ
ปวดฝันไอ้เหี้ย
จากใจคนลงกว่า100 รอบ
เพราะเฮ้ยไปลงต่างมึงไปลงทำบอทเถอะ
ไม่เอา
มันต้องมีคนเล่นเยอะบอกว่าวะเนี่ย
อยากลงอันนี้
เอาไงต้นคือต้นเกมอ่ะเราสุ่มในตัวกากอ่ะ
replay replay replay
ก็ replay น้องคือ
จ่อ
น้องตอนเนี้ยไอ้เหี้ย stream มึงอ่ะตายแล้วเว้ย ล้างไปเลยอะ
ใช่ stream ไปแล้วมันค้างแล้ว
อันนี้มันเป็นที่เน็ตหรือเป็นตรงอะไรเนี่ย
เน็ตในคอมกูนี่แหละ
เฮ้ย6 ดาว
อะไร6 ดาวอะไรก่อน
เนี่ยไอตัวเนี้ย6 ดาว
อิโนยาชะมึงนะ
ชอบ
เฮ้ย
เกลือมันเกลือ
ฮิวงะเนจิแต่ตอนนี้มึงบอกไอฮินาตะ
<laughs>
เอ้ยมันไอ้สตรีมเรามาแล้ว
เดี๋ยว กูแบกเลยเนี่ยไอ้สัตว์ตัวมึง damage 1,000มึงดูตัวกูดำ
อะไรตัวมึงอะไร อะไร
เอฟเฟกต์กูเท่กว่าไงไม่หรอก
อะไรของกูเท่กว่าเยอะนี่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 ฮิวงะฮินะ
เอฟเฟกต์ตัวครับดูด้วยดิ
ฮิว งะ
เท่กว่าเยอะเยอะ ขาดรอยอะไรเงี้ย
ทำตัวเวอร์แก
อุ้ยหนวดดำ
โอ้โหแล้วดูมันวาง
มันใครจะไปรู้ไอ้สับมาได้อะ
สโลไม่ได้หรอกมึงต้องอัพก่อน
เดี๋ยวกูเอาไปดูนี่ ไม่ได้หนวดดำ6
มึง
ดาวเฮ้ยถือว่าได้แล้วคุ้มแล้วเดี๋ยวกูเก็บตังค์อัพเลย เอาไหวเราชิลเชื่อพี่ดิ
อัพด้วย อัพด้วยไอ้หนุ่มผู้มีอนาคตไกล
เหี้ยเลือดหมื่นสัตว์
อ้าวอ้าว
อะไรอะไรครับ แต่ตอนเนี้ยไลฟ์มึงบินไปแล้วเนาะ
มีอะไรครับไม่ได้โดนแบนใจเย็นไอ้น้อง
รายงานไม่ไว้ไอ้สัตว์
ไอ้นี่นี่ตัวเท่ดีตัวเท่ดีตัวนี้มันนี่
โอ้โหมีจะตบมึงเอามาทำไมเนี่ย
เฮ้ย skill เท่ด้วย
เรียกสั้นๆว่าขยะ เรียกสั้นๆว่าคือเป็นตัวกากเอ้ยไม่เอาเอาไอ้ปลามึงเอาตัวนั้นมาตีดิมึงอย่ามาทรมานกูดิ ดู damage ด้วย damage กูอยู่แค่200ไหนสัตว์ ไม่ตีนะมึงอะพูดตีนะ
กูผิดอะไรอ่ะ
เนี่ยมึงมาตีแค่2-3รอบก็แตกแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
อ่ะมึงตีเลยมึงเก็บงาน
พี่เก็บไปเนาะ ดูไอ้เหี้ย
กูเก็บงานไว้โดนกูปิดท้าย
มึงได้ยัง เนี่ยอย่างเงี้ยมึงแหละชาติชุก อุ้ยแดงไปอุ้ยอุลิวอุลิว
เออมา
กูเป็นตัวที่เก่งกว่ามึงละ
อะไรอ่ะกูมีลุงตู่เฮ้ย
โอ้ยทำอะไรครับพูดอะไรครับ
เอา
คุณได้พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะฮัลโหล
กู มีท่านเนจิกูมีท่านเนจิ
คุณพูดอะไรอ่ะครับคุณพูดอะไรอ่ะฮัลโหลคุณพูดอะไรของคุณอ่ะ
เอามาติดปากอ่ะกูผิดเหรอ
พูดอะไรอ่ะครับเฮ้ยคุณพูดอะไรของคุณอ่ะฮัลโหล
ปิ้ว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 
พูดสติอะไรของคุณอ่ะฮัลโหล
อ้าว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 
โอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับมันลั่นนะ แล้วในไลฟ์กูก็มานั่งดูไลฟ์มึงแล้วก็ด่ากันสองคน
เราทำอะไรลงไปเนี่ย
คนดูก็ไม่มีไอ้เหี้ยไลฟ์ก็กลางก็ท้อกับท้อ
อ้าวแต่คลิปมีนะเว้ย
แม่งเอ้ย คลิปดีแค่บอกคลิปใช่ไหมหรือว่าทางคลิป
โอ้โห
โอ้ยแรงไปเปล่า
ดีกว่าคุณแล้วกันนะไอ้พวกขี้เกียจทำปกคลิปแล้วลงสดอ่ะแล้วก็ไม่ตัดด้วยอ่ะ
เขาเรียกว่าเลียวไงก็ คนดูเขาชอบเลียวอ่ะใช่ไหม
เหลียว
ชอบเลียวอ่ะ
เหลียวทำ
แบบปกคลิป ผมไม่ทำครับผมเน้นเนื้อหาในคลิปครับ
แล้วเนื้อหาคุณได้ตัดไหมน่ะไม่ได้ตัดเออคุณแล้วคุณมา
แล้วทางคลิปกูก็ไม่ตัดด้วยเอาเรียวไงทำไมเหรอโคตรเรียวอ่ะ
เอาแล้วคุณมาบ่นแล้วคุณมาบ่นอะไรผมอ่ะ
ก็คือ
เอาไงคือมึงจะโดนกูจับเซ็งโหดละ
คุณแม่ง อันนี้คือออกแนวเกย์แล้วเนี่ย กูริ้วแบกจัดอ่ะ
บอกกู ร้องกูเกย์ไอ้เหี้ย กูริ้วไม่แบกหรอก กูแบกไอ้ไก่ ลูกไก่ในกำมือ
เผาฟูอ่ะตีได้ยังเผาฟูอ่ะ
ตีไม่ได้อ่ะเอ้ยตีได้ตีได้นี่กูอัพละ นี่กูอะแบกจัดตอนเนี้ยทำไมอ่ะ
อัพมาเปล่าเพิ่งอัพมาเปล่า
อะไรคุณอะไรอ่ะคุณบ่นอะไรอ่ะ
คุณเพิ่งอัพหรือเปล่าครับ
อ๋อก็ผมมีตังค์อัพอ่ะแล้วคุณมีตังค์อัพไหมล่ะ
ผมอัพไป2 ขั้นแล้วเนี่ย
โอ้โห อัพสองขั้นร้อง ดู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 โบทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
โอ้ยไรมึงอ่ะ ไป report เลยไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยผมทำอะไรให้คุณอ่ะทำไมคุณต้อง
เฮ้ย
report live ผมด้วยอ่ะ
คือมันดูไม่ได้อะครับ
มันดูไม่ได้แล้วไงอ่ะมันก็ดูได้ครับมีรูปภาพไปดู สนุกสนุก
ฉันจะพาเธอไปดูของดี
ดูของดีเลยครับหลังคนหินเหรอ
ที่อยากได้คาร์บอยวะ เฮ้ยเอฟเฟกต์หรอคล้ายๆกันเลย
ไม่
ดูดิ
เราไม่เหมือนกัน
นี่เอาไอ้เป็นสีเขียวพี่สีฟ้า
ผมไม่อยากเหมือนคุณ
คล้ายๆเหมือนกูเหมือนแย่เฮ้ยอุ้ยโทษ
โอ้โห
อุ้ยหลูโคตรแรงอ่ะ
กูจับเซ็กเลยนี่
เซ็กโหด
เซ็กโหดกระโดดยิงแบบพี่บอลนะ แทบไม่ต้องเดินเลยกดคลิกอย่างเดียว
แตกยาวครับแตกยาวชิว
ฮะ
มาเด่นตัวมาตัว ชิวเยี่ยแม่งดูดิ
นี่
มอนแตกทุกตัว
เนี่ยนี่นะยืน แค่ตรงนี้ก็ได้ละนี่ยืนตรงนี้
เอาง่ายคือมอนไม่แตกตัว
นี่ยืนตรงนี้แล้วกดตีนะพอกดตีปุ๊บก็ชิวเลย
เนี่ย เนี่ยกู AFK น่ะ แล้วตามมาอัพหนวดดำน่ะโอ้ชิวอ่ะดูดิโคตรชิวอ่ะ
เอ้า ดูกูสุ่มได้อะไรมึงดู
อะไร อะไรวะ ใครเขียน
หนวดดำ
ทำไม
กูสุ่มได้หนวดดำ
เอาไอ้เหี้ยแล้วเราบูวางกันสองคนเลย
ขายทิ้งไหม ไม่ต้องหรอก slow and slow
เอาเถอะ ถ้ามีตังค์นะ
slow and slow and the ปังอ๋อ
ไอ้ no motherfucker อะไรเงี้ย
โอ้ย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 ตาตอนยอนะตาตอนยอ
โอ้ยคนดูไม่มีเลยว่ะไอ้เหี้ย สวัสดีคนดูหนึ่งคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ
1 ล้านคนอะ
ใช่ที่คนดูหนึ่งคนนั่นก็คือกูเอง
ก็ใช่ไงมึงแล้วมึงจะพูดทำไมอะ
เฮ้ยพี่ใกล้อัพตาเลยสองขั้นแล้ว
คุณตอกย้ำความรู้สึกผมอะ คุณรู้ไหมคนดูหนึ่งคนมันคุ้มค่าน่ะ
ไม่ล่าไปแล้วเนี่ย ครับผมครับผม
ครับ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 โบ๊ท
ครับผมเสียกันมาแล้วครับผม
ครับออจอร์ดมาแตว
เฮ้ยนี่คุณโอ้โห กูว่าแบบกูทำดราม่าแน่เดี๋ยวกูอัดเสียงอันนี้ไว้ก่อนนะ
บอกครบเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวกูจะไปแบบตัดเสียงจากใน stream แล้วกูจะเอามาด่าไอ้สัส
ไม่ครับไม่ผม
คือคุณเหยียดคน
เอ้ยทำไมค้างอ่ะ
อะไรคือคุณเหยียดคนอ
เน็ตไม่ดีครับ
คุณเหยียดคนออทิสติกอะคนที่เขาเกิดมาไม่ปกติอะ แล้วคุณ
เน็ตไม่ดีครับ
จะเหยียดเขาทำไมอะ เอาง่ายคือเรียกไม่อย่างคือแบบขยะครับไม่ใช่
โห
ก็มองนั้นอะไรครับ
คือประมาณนั้นแหละของคุณอ่ะเอาก็ดูคุณพูดดิเนี่ยมีคนเข้ามาดูสองคนแล้วเนี่ย
ใครอะใครเข้ามาดูอะ สวัสดีครับ
เขารู้ไม่รู้อ่ะเขาชอบมาดูคลิปผมอ่ะ
ทำไมโอ้ย
เขาชอบมาดูคลิปผมอ่ะ
เหรอ
อืม
สวัสดีครับถ้าได้ยินอยู่ก็
สวัสดีท่านสมาชิกชมรมนะครับ
อีเหี้ยจัดไอ้สัส
<laughs> ผมผิดอะไรอ่ะ เน็ตในคอมมันไม่ดีอ่ะแต่ในมือถือมันพอดูได้อ่ะ
ก็รอก่อนนะรอก่อนถ้าเอาง่ายๆถ้าเขาดูจนแบบจนเน็ตเราได้กลับมาดีแล้วอะคือเขาคือแฟนพันธุ์แท้มึงเลยเว้ย
แฟนคนพันดุ
คนเหี้ยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่
โห
โหแรงไปเปล่าเฮ้ย slow ดิ
แล้วคุณจะว่าตัวเองทำไมอ่ะ
เนี่ยผม อัพให้มัน slow ได้แล้วครับ
Thank you very much คร
กลับมารอั
บ
คุณกลับมารอ
ฮะ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> เฮ้ยมึงอัพให้มัน slow ได้ดิมันจะได้ชิวๆหน่อย
ไม่มีตังค์แล้วครับคุณอะไรคุณเนี่ย
ไม่จนครับเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย ต่อครับต่อ
คุณจะเหยียดแรงหนาเนี่ย ไอคนที่เวล198แต่ไม่มีตัว7ดาวเอ้ยแต่ไม่มี
ต่อครับต่อ อะไรครับ
ตัวแบบโหดๆอย่างคุณอะเงียบปากไปครับ
เอาง่ายคืออะไรครับทำไมหรอทำไมหรอ
ทำไมอ๋อ
ผมเวลเยอะแล้วทำไมอ่ะ
ผมเวลเยอะแล้วทำไมอะเฮ้ยนี่กูได้โจโจ้กูได้โจโจ้ไม่ใช่เวลา
ดูคุณ ดูคุณเหยียดเด็ ก็ถนนดูดิคือคุณไม่เหยียดอ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
ผมเหยียดอะไรผมไม่ได้เหยียดผมผิดอะไรเนี่ย
เอาง่าย คือคุณเหยียดผมอ่ะ
ฮะ
จิตใจคุณทำด้วยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยจิตใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะ
คือจิตใจผมนะครับทำมาจากพระเจ้าเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็
อันนี้จะออกแนวปัญญาอ่อนหน่อยนะ
เกิดมาจากไซบีเรียนแอด
มา
โคมานครับแล้วก็แอดคอมมาน
โอ้ มึงเป็นหมา มึงเป็นหมา
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่
ไซบีเรียนน่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึงยังไอ้นี่ขยี้จังเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยหมาไอ้สัส
ขยี้อะไรหนาคุณจะขยี้ทำไม
ครับผมคุณหมา
ครับคุณปุ๋ย
ครับผมคุณหมาครับครับผมไม่อ่ะ
ไปแล้วคุณจะขยี้ให้มันได้อะไรขึ้นมา
มาเดี๋ยวจะมาคุยกันแบบจริงจังนะ ดีๆดิคุยดีๆเป็นไหม
อยากลองหลุดเกมว่ะไหนลองทำดิวิธีหลุดเกมอะ
อะไรนะ
ลองทำวิธีหลุดเกมดิ
คือยังไง คุณต้องการอะไร
มีวิธีหลุดเกมอยู่
ครับผมคุณกำมารอ เฮ้ยมันยังไม่ตายสักทีเลยปาล์มคิดมันอื่นมากอะ
ไม่ต้องห่วงกูแปลงร่างอยู่ กูมีวิธีหลุดเกมอยู่อ่ะโอล่าโอล่าโอล่า
ทำอะไรของมึงเนี่ย อัพได้ ดิวตันแล้วสบายอะไรเงี้ย
เฮ้ยกูอยู่เวลาได้
ใช่อะบอกเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์กูซ้อนกันเอฟเฟกต์กูมาซ้อนกัน skill เธอตีอ่ะ
เฮ้ยพี่ได้วินมามันจะเอฟเฟกต์ทับกันไหม
อ๋อ
เวลาขายไม่ไอตัวเนี้ย
เฮ้ยพี่มึงดูดิมึงเห็นหิวงานกูตีไหม
เฮ้ย กูได้การ์ดน้อง
ไว้มึงดูก่อนเอฟเฟกต์กูซ้อนกัน
เออกูเห็นแล้วไอ้สัสไม่นะ การ์ดดีปะการ์ดอะ
มันเห็นเขา buff มาใหม่มันก็ดีนะ
ไม่กูหมายถึงในโหมดเนี้ย
จะรู้ไหมล่ะ
ใช้ตังค์ตั้ง 2,000เลย แพง
เอ้าเอ้ยไอ้เหี้ยมัน
แพงเกินไปละ
bug ให้กู warp ไปตรงนู้นอย่างเดียวเลยกูใช้มึงก็ได้กูใช้มึงก็ได้
ฮะ ครับผมคุณกำมารอ
เอ้า
อ๋อพี่ติดบั๊กอะหนักการ์ดมันเป็นอะไรอะ
การ์ดก็เป็นการ์ดไงผมผิดอะไรอ่ะการ์ดบอกอ่ะ
ติดบั๊กตลอดเลยพอใช้การ์ดอะ เฮ้ยทำไมมันอันนี้
เขาบอกไอ้ทุบทิ้งอ่ะ
เนี่ยมึงดู ของพี่ดิ
เฮ้ยพี่เขาบอกว่าให้ทุบทิ้งอ่ะเดี๋ยวไม่ดีอ่ะ
ใครบอกนะ
คนนั้นไงคนที่เขามาดูเราอยู่อ่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าทุบทิ้งเถอะ
อะไรนะ อะไร ฮะ ตอนนี้ โอ้ยพี่ติดบั๊กอ่ะกูเบื่อแล้วเนี่ยติดบั๊กไม่ตลอดพอใช้การ์ด เฮ้ยมันตายยัง
ตัวอะไรชนบ้านอ่ะ
ไม่ไออันนี้เป็น ต้องไปแล้วนี่
เป็น
ไหนล่ะ
อ๋อ
โอ้ยกูติดบั๊กอีกแล้วว่าเบื่อว่ะ
ครับผมโลกาไปเจ้า
เอากูติดบั๊กน้องกูติดบั๊กน้อง
ติดบักอะไรมึงก็บ่นอะไรเนี่ยล้ำอยู่นั่นอ่ะ
เนี่ยกูติดบั๊กกูค้างเนี่ยกูเห็นไหมเนี่ยว่ากูจมดินอยู่เนี่ย
มึงกดวางตัวซะแล้วมึงก็กดอันนั้น เอ้ยอย่าทำอย่าทำกูเคยทำแล้วกูโดนเตะออกจากเกม
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
มึงขายทิ้งเลยนะมึงขายทิ้งเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ครับผม
200 IQ อะไรเงี้ย
200 IQ อะไรคุณอะ
อยากให้การมันเปลี่ยน skill เนี่ยเกลียด skill นี้มึงดูดิแล้วมันก็ไต่ลงพื้นอ่ะ ทำทำไมวะแล้วกูก็ติดบั๊กไปด้วยเนี่ย
เฮ้ยมึงตีบอสดิ ไอ้ไก่
เราไม่ให้สัตว์เลย ติดบั๊กอ่ะดูช่อง YouTube 60 ซับนะแม่งด่ากู เดี๋ยวกูจะทำคลิปประจานด้วย
โอ้ โอ้แล้วทำไมต้องพูดว่า63อ่ะเอ้ามันเหยียดกู
ไอสัตว์ ไม่ทำคลิปประจานมึงแน่สัตว์เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกู
เลื้อนอ่ะคุณเลื้อนอ่ะ
ไอสัตว์ไอพวกที่มึงเหยียดกูอะ มึงเจอกูไอสัตว์
ผมไม่ได้เหยียดคุณครับคุณก็ใจเย็นด
ง่ายคือเรียกว่าหน้าอีอะวันนี้
ี อารมณ์คือไม่เย็นเลยอ่ะ คุณไปร้อนใครมาเนี่ยคุณบอส
สามถ้าฝนเลย การ์ดใช้ตั้ง200,000คนมีตังค์มั้งเนี่ย
อะไรเอ้ยโกโจโกโจหกดาว
ไม่มีตังค์เลยนะ เฮ้ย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 อู้ตัวกูโหดกว่า
กูมีตัวหยุดเวลาสองตัวแล้ว
ไปกูได้ตัวอะไรโซมะเอามาทำไมเนี่ย
เอ้ยเพิ่มเลือดถ่านไงอย่าขายอย่าขาย
เฮ้ยไม่ใช่โซมะกินธรรมะ
อ่ามึงขายทิ้งเลย
เฮ้ย อย่ามาดูถูกนะ
เดี๋ยวโกโจกู
เออขายดีแล้วไอ้เหี้ย ไม่มันอาจจะมีแบบ เฮ้ยได้อันนี้ได้ตัวติดเลือดเขาเรียกว่าอะไรนะ มันชื่ออะไรวะใน
มันชื่อว่าเซนบงซากุระ
My Hero อะ พ่อ ชื่อ
เอามึงด่าพ่อกูเลยเหรอได้กูทำคลิปประจานมึงแน่
เอากูติดกูตกแบบ
กูทำคลิปประจานมึงแน่
ทำไมครับคุณคือคุณจะผมยังไง
กูด่าพ่อผมอ่ะ
สแตน ไม่ชื่อสแตนไอ้เหี้ยกูจะ skill ที่กูหลุดโลกเลยเนาะ
ดูนี่นี่ดูนี่ซาวารุโด
เฮ้ยกูหลุดโลกอีกแล้วน้องกูหลุดโลกอีกแล้ว
กูอยู่เวลาแล้วกูอยู่เวลาแล้วกูอยู่เวลาแล้ว
อ๋ออ่ะให้เขายิงแล้วครับ
อยู่เวลาแล้วอยู่เวลาแล้ว
ไอ้ไหนตัวนี้มันตีติดเลือดแรงดีนะ
ตัวอะไรอะกินทาม่านะ
สแตน
เออใช่สแตน
กินอะไรวะพ่อมึงติดเลือดไอ้
เอาเลยมันเป็นทุกอย่างอะในเรื่องมันอะ
เป็นทุกอย่างให้เธอ
ดู แล้วคุณมีอารมณ์มาร้องเพลงอะไรคุณอะ
อะไรครับคุณกำมะลอไม่ใช่เข้าของคุณปาล์ม
จนตอนนี้เราเล่นถึง wave 13แล้วในไลฟ์มันยังอยู่ wave 9 อยู่เลย
14 เฮ้ยเฮ้ยเป็นครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวก็แพ้เชื่อกูเอ้ยไม่ใช่
ฮะ
น่ะกูตกแมปอีกแล้วพอใช้สแตนอ่ะ เป็นอะไรวะมันตกแบบมึงดูดิกูตกแบบทุกรอบเลยอ่ะไอ้ เอามึงดูดิกูตกแบบอีกแล้วอ่ะ
มันไม่ได้ตก map มันไม่ได้ตก
กูท้ออ่ะ
map มันแค่ระเบิด
อ่ะปล่อยแล้วไอ้สัตว์
มันแค่ขึ้นไปบนฟ้ามึ
ตามสบายเลยครับพี่ชาย
งอย่าไปว่ามันดีไอ้เหี้ยมัน มึงขายเมทัลไนท์เหรอไอ้เหี้ยไอ้ตัวกระโปงเนี่ย
ตามสบายเลยครับพี่ชาย โอ้โหทำไมคุณเหยียดอย่างเงี้ย
หนึ่งตีหนึ่งที10 วิอ่ะ
นี่คือยูทูบเบอร์นะครับ
อ้าว
กี่ซับ
คือผิดกูพูดเรื่องจริงคือกูผิด
กี่ซับ ไม่คือทุกตัวในเกมมันก็มีค่าหมดปะแล้วก็จะมาอะไร
อ๋อแล้วทุกคนเอาซากุระตัวที่มันตีดอกที่มันตี10 วิแล้ว damage หนึ่ง damage หนึ่งหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยคุณจะเหยียดไหมล่ะ
เอาง่ายอ่ะถ้าใจกูรักอ่ะคือ ทุกตัวมันก็เก่งหมดแหละ
ถ้าใจเรารักเราก็ไปถึงว่างั้น
เออใช่ไงน้องชายก็ไม่เคยฟังกูหรอกไอ้สัตว์ เคยฟังกูบ้างไหมแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ก็ไม่เคยจะฟังคนนี้หรอกไอ้เหี้ย
แม่งเพ้อ
เฮ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไหวชิว
มันไหวใช่ปะ
ไหวตัวอะไรมันมาตีมั่วแล้วน่ะกูอยากเห็นเอฟเฟกต์มัน
ไหวไหวขอไหวไหวได้ปะ เฮ้ยสโลดิเออนั่นแหละทำดีไหวปะ
เอาละ slow ดิเออนั่นแหละทำดี
สแตนกูโหดไหม
ไม่โหดแล้วกากไอ้
โอ้โหยิ่งดูตีติดเลือดอย่างแรงอะนะบอกกาก
เออแน่นอน
เฮ้ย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 ไม่เอาแบบนี้นะ
กูว่าแพ้ชัวร์มึงไปเอา Stand มาตีนี่มึงจะเอากีตาร์มาตี
เฮ้ยไม่มันพอได้อยู่ไหวอยู่ไหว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 เชื่อพี่
ทำไม เอา Stand มาตีเอากีตาร์มาตีทำไม
ไหวไหว สแตนมันตีถึงอยู่แล้วตรงเนี้ย
อุ้ย แก
ตีถึงสแตนอะ เฮ้ยไม่เอาแบบนี้
ไม่เอาแบบนี้นะจิม มันปรับไม่ได้เลย ปรับ
ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้สแตนขอร้องสแตน ไอ้เหี้ยสแตน
ปรับแล้วอ่ะมันก็ไม่หายตีอ่ะเน็ตแม่งกำด้วยแหละ
หายแล้ว เอาสวยสแตน
มึงเอา Stand มึงเอา Stand ยาวๆเลยนะตัวพาเราชนะเนี่ย
แรงมาก
พี่โบ๊ทเป็นฤทธิ์สีดวงนะครับทุกคนอย่าลืมให้
อุ้ย